อ่าเรามา test พลังของ Vergil Endless Judgment นะครับวู้ฮู้วู้ฟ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 ู้นี่โอ้โห เจอแปลงร่างปีศาจหน่อย ฟิง โอ้โห เป็นไงครับ Showtime บอสนี่สลายเลยนะ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่า และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณมากนะครับ อ่า สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Devil May Cry Peak of Combat นะครับ วันนี้จะมาแจก แปด โค้ดนะครับ แล้วก็จะมาพูดถึง tier นะ แล้วก็ส่วนใหญ่คนไทยเล่นเซฟไหนกันที่ ping น้อยๆ เล่นแล้วไม่ lag นะ อันนี้คือจากประสบการณ์ของหมีเองด้วยนะครับ อ่า อันนี้ tier ตัวละครตอนนี้ออกมาแล้วนะครับ ก็แน่นอนว่าเป็นในส่วน Vergil นะครับ Endless นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เปิดตู้ โอ้โห แต่ late game นี้ยากมากนะ ต่อไปตัวที่สองที่เป็น tier S ก็คือดันเต้นะ อ๋อ ชื่อ Royal Guard หรือเปล่าวะ ไอ้ที่มัน ที่มัน ที่มันใช้หมัดอะ เออ ใช่ คือถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่ากะรีตัวละครที่เขานิยมกันใช่ไหมครับ ก็จะเป็นในส่วนตัวดันเต้ tier S กับ Vergil tier S เอาตัวไหนตัวตัวหนึ่งก็ตัวไหนตัวหนึ่งก็ได้เป็นใน S Endless หรือว่าจะเป็นในส่วนดันเต้ Royal Guard เลือกเอาเลยครับตัวหนึ่ง แต่คนนิยม Vergil มากกว่าเพราะมันเท่ Vergil ถ้าเป็นตัว tier S มันจะใช้ดาบคาตาน่าฟันครับ ฟันแล้วก็แบบฟิ้ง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 ตาม ตามเกมแกอะเออเท่อะฟันฟุ๊บฟุ๊บฟุ๊บได้ได้อะไรของแกนั่นน่ะ you too slow too slow อะไรของของของประโยคเด็ดของพี่ Vergil แกนะ แล้วก็มีแปลงร่างเป็นปีศาจดาบผ่าตัดมิติด้วยครับ แล้วก็แกก็จะบอกว่า show time ค่อนข้างหล่อนะ เหมือนเหมือนตอนเอ่อเปิดคลิปอะครับ ก็คือตอนนี้ราคา Vergil มีเห็นคนขายอยู่ประมาณที่ สองร้อยห้าสิบ ถึง เอ้ยสองประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทถึง สามร้อย นะ ก็เพื่อนๆจัดได้ ส่วนดันเต้ Royal Guard มันใช้หมัด คนเลยไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะ แต่จริงๆมันเก่งนะ ราคาก็จะตกลงมาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เพื่อนๆลองเข้าราคาไปดูที่บอร์ดได้ มีคนรับขายอยู่นะ มีคนทั้งรับทั้งขายนะครับ ส่วนตัว tier A ก็เก่ง แต่มันสู้ tier S ไม่ได้ tier S เก่งกว่า จริงๆมีตัว tier A ก็เล่นได้ครับ แต่ว่าแนะนำตัว tier S เอาสักตัวหนึ่งใครก็ได้ตัวหนึ่ง เป็นไปได้ก็ Vergil อ่ะตอนนี้มีแปะให้ดูราคานะ ตอนนี้เห็นว่า Vergil สองร้อยห้าสิบ บาทถึง สามร้อย นะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปรีหาแกวไปขายได้นะ ต้องเป็น Endless นะ ต้องเป็น เอ่อ Endless Judgment นะครับ เออต่อไปในส่วนเซิร์ฟเวอร์คนที่มีที่มีไปทดลองอ่ะ เซฟไหนไม่ค่อย lag ใช่ป่ะ คือยุโรปครับ อันที่สาม อ๋อมีไปเล่น North กับ South โคตร lag เลยอ่ะ ping แม่งแบบ combo ไม่ได้ แต่ไปเล่นยุโรปไม่ค่อย lag นะ แล้วส่วนใหญ่ส่วนใหญ่คนไทยก็อยู่ยุโรปกับ South อะเยอะสองกับสามอะเยอะ แต่ว่ายุโรปไม่ค่อย lag เท่าไหร่ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะ อ่ะต่อไปในส่วนการแจกโค้ดตอนนี้มีโค้ดที่รวบรวมมาทั้งหมดคือ แปด โค้ดนะครับ เพื่อนๆสามารถกดที่โปรไฟล์ซ้ายบนแล้วก็กดใส่โค้ดได้เลย ก็นี่ครับมี แปด โค้ดมี Elixir มี Red Ox มี Weapon มี Red Ox มีอะไรเนี่ย Special Burger มี Pizza Hut ด้วย เอาเป็นเอาเป็นสตีน่านะครับ ก็อาจจะช่วยผู้เล่นได้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่เล่นใหม่นะครับแต่โดยส่วนตัวเดี๋ยวหมีเล่นต่อไหมหมีคงไม่ได้เล่นต่อนะ เพราะว่ามีถ้าเกิดเข้าไทยอ่ะหมีเล่นยาว แต่นี่ยังไม่เข้าไทยไง เพราะว่าตอนนี้หมีมีงานทำเกมตอนนี้สิบเกมบวกแล้ว เยอะเกินไปแล้ว ถ้าเกิดไปเล่นเกมเซฟนอกไม่ไหวแน่นอนตายแน่นอนนะครับ ก็คิดว่าเอามาแจกช่วยเหลือผู้เล่นแล้วกันสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ อ่ามีผู้สรุปให้ฟังนะ พยายามรีเอาถ้าถ้าอยากเล่นสบายเอา S ตัวหนึ่งจะเป็นในส่วน Vergil Endless Judgment แค่นี้ตุ่งตัวก็เล่นได้แล้วครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนแฟนคลับดันเต้ก็เป็น Royal Guard เลยสายหมัด แต่ถ้าเกิดเป็นไปได้อยากเล่นสบายๆก็เอาคู่กันเลยครับ Vergil Endless Judgment แล้วก็ในส่วนดันเต้เอ่อ Royal Guard นะครับ เอาแค่สองตัวแค่นี้ก็เล่นแบบ Easy โบแล้วอะ combo กันสลับกันฟิฟฟิฟฟิฟตามฉบับพี่น้องนะ แต่พี่น้องคู่นี้ตีกันตลอดเลยไม่รู้เป็นอะไรนะ <laughs> ไม่รักกันเลย เออแต่หมีจำได้ภาคห้ามันรักกันแล้วนี่ใช่ป่ะไอที่ตอนจบที่มันลงไปนรกแล้วมันก็สู้กับเอ่อปีศาจเหมือนทั้งคู่ไม่ไม่ทะเลาะกันแล้วนะรักกันแล้วรักกันแล้ว <laughs> อ่าเอาเป็นว่าขอให้คนเล่นเกมเอ่อ Devil May Cry Peak of Combat อย่างมีความสุขแล้วกันนะครับ เดี๋ยวหมีเขารอก่อนมา store ไทยไม่ได้เดี๋ยวหมีเล่นยาวเอาตอนนี้เล่นแค่นี้พออ่าเพื่อนเพื่อนมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ จริงๆเอ่อถ้าไม่มีตัว Tier S ก็เล่นได้นะ ตัว Tier A ก็เล่นได้เพียงแต่ว่าตัว Tier S มันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นประมาณนี้นะครับอ่าหมีไม่มีอะไรครับ ขอให้คนเล่นเกมอย่างมีความสุขแล้วกันนะครับ อ่าแล้วเจอกันนะครับ โชว์ไท